สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีแก้นะครับโปเกมอนเวอร์ชัน 37.1 นะครับ ใช่ปะวะหรือ 37 วะ นะฮะสำหรับคนที่มีเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาใหม่ก็คือ ใครที่ใช้เครื่อง root นะครับ หรือ jailbreak จะไม่สามารถเข้า Pokemon Go ได้ เนื่องจากเขาป้องกันการโกงผู้เล่นนะครับ โอเค นี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพิ่งอัปเดตจาก Play Store มา นี่เห็นไหม This device os หรือ software is not อะไรวะ compatible with Pokemon Go นะครับ ไม่สามารถเข้าเล่นได้เห็นไหม โอเคแล้วทีนี้จะมาสอนนะครับ วิธีแก้คือกลับไปหน้าหลักเลย ปึ๊บ แล้วก็ ลบแม่งทิ้งซะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนผมจะแปะลิงก์ เวอร์ชัน 3.5.0 ให้นะครับ เฮ้ย ลบดิ อ๋อร้อน โอเค ทีนี้เราก็เข้าไป ที่เราโหลด โปรแกรมตัวเวอร์ชันเก่าไว้นะครับอ๋อเวอร์ชัน 35 นะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไป เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเอง พอเข้ามาในเกมเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 35 นะครับ ไม่รู้ว่าในมือถือจะทำได้ไหม ลองทำกันดู ยังไม่ได้เล่นมือถือเลย เห็นไหม เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม Nox นะครับผม โอเคขอบคุณครับ อุส